ออกรถวันนี้ฟรี
ค่าจัดไฟแนนซ์
ฟรี
ค่าโอน
ฟรี
เติมน้ำมันเต็มถัง
ฟรี
ลูกค้าอยู่จังหวัดไปเซ็นไฟแนนซ์ให้
ฟรี
กล้องหน้ารถ
ฟรี
ภาษีพรบ
ฟรี
ส่งรถ ถึงบ้าน
ฟรี
เปลี่ยนของเหลวก่อนส่งรถ
ฟรี
มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ฟรี
พอแล้ว
อ่ะ
พอแล้ว
เอาละ
จะฟรีอะไรกันนะกันนะ
นะฮะ สวัสดีครับผมท็อฟฟี่พมันกัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหนูอังเด็กซีดค่ะ
นะฮะวันนี้เช่นเคยนะครับมาจะเจอกับพวกเราสองคนสองท่านนะฮะเรียกเรียกท่านนะฮะ
ใช่ ค่ะ ดู
ก็วันนี้นะยินดีภูมิใจนำเสนอกับวันนี้นะครับ
ดีดูดีเออ ใช่
Honda City นะครับ
City
หนึ่งจุดห้า S
S นะคะคันนี้นะคะกับเกียร์ธรรมดานะคันนี้นะคะ
นะครับผม ใช่แล้วนะครับกับรุ่นปี สองพันสิบ นะครับผม Honda เครื่องยนต์เบนซินนะครับผม
ค่ะ
วันนี้นะฮะ
คันนี้
ถ้าใครอยากจะออก
ผ่อนถูกอีกแล้ว
เขาบอกว่าถ้าใครอยากจะออกคันนี้
ค่ะ
ถ้าคุณประวัติดีนะฮะ
ใช่
ฟรีดาวด้วย
ฟรีดาวกันไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ
ประวัติดีฟรีดาวครับผม
ฟรีดาวฟรีดาว
ต้องที่นี่นะสมชายนะ
จ้า
ชลบุรีนะครับผม
นะคะ
แล้วก็เท่านั้นยังไม่พอ
อ่ะ
ผ่อนเพียงเดือนละ หกพัน
หกพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด บาท หกสิบ งวดเท่านั้น
ใช่แล้วโอ้โหก็ถือ
นะคะ ไม่ต้องไม่ต้องไปผ่อนให้เนิ่นนานเอาไปหกสิบงวด
ใช่แล้ว พูดอ่าออปชั่นโปรโมชั่นต่างๆคร่าวๆ
ใช่
ทีนี้เราพามาดูตัวรถพี่อัง
ค่ะ
นะ
มามาดูด้านหน้านะคะเป็นสีขาวนะคะคันนี้
ใช่แล้ว
สีขาวสะอาดสะอ้านกันเลยทีเดียว นะคะมาพร้อมกับให้ไฟตัดหมอกมาให้ด้วยคันนี้นะคะ
ใช่แล้ว
นะคะมา
แล้วก็
ไปดู
ล้อนี่เป็นแบบเดิมมาจากโรงงานเลยนะฮะ
จ้ะ
อ่านะครับใส่เป็นยางอ่าฟลินสโตนนะครับขอบสิบห้านะครับผมเป็นเดิมๆมาจากโรงงานเลยไม่มีปรับแต่งแล้วก็ ไฟ
ไฟโตน ยานไฟสโตน
เออไฟสโตนนะครับ โอ้โห
อ่ะพร้อมกับไฟเลี้ยว
รู้ รู้สึกว่าไหวทุกคลิปเลย อ่าอ่าแล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับด้านข้างเพื่อทัศนวิสัยในการมองเห็นที่ดีนะครับผม
จ้ะ ที่ดีอ่า นะคะ
<laughs> ทัศนคตินั้นเรียกไปปรับ <laughs> อ่านะฮะ
อ่ะมาแถมคิ้วมาให้คิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยนะคะคันนี้นะคะ
โอ้โห มีคิ้วมาให้ด้วย คนก็ยังมีคิ้วใช่ไหม
เขียนคิ้วมาแล้วเขียนคิ้วมาแล้ว
อ่า
อ่ะด้านหลังบ้าง
ด้านหลังมีระบบเซ็นเซอร์มาให้สองตัว
ค่ะเซ็นเซอร์หลังนะคะสองจุดนะคะ
เซ็นเซอร์หลัง สองจุดนะครับผม
พร้อมกับแต่งครอบโครเมียมมาให้ด้วยคันนี้นะคะ
ใช่แล้ว
แบบสวยหรูดูดีเข้ากับตัวรถ
เพื่อความ ฮารุฮาลานะ
ฮัลโหลฮัลลา
<laughs> นะครับผม
น่าดูข้างในได้ไหม เปิดได้ไหม
เปิดได้ไหม
ไปเปิดข้างในสิ
มันต้องเปิดจากด้านใน
ขออนุญาตเปิด
ถ้างั้นก็ไหนๆก็เปิดแล้วเปิดกระโปรงหน้ากระโปรงหลังด้วยเลย
<laughs>
นะ โอ้โห
ข้างในนะคะไม่ต้องพูดถึงเลยเรื่องความกว้างขวาง
ข้าง ใช่กว้างขวางมากเลยนะครับผม
กว้างขวางกว้างขวาง
ผมบอกไว้เลยนะ อันนี้ เราจะรู้ได้ยังไงว่า รถมันชนมาหรือยังไม่ชน
ค่ะ ไม่มีชนนะคะอันนี้ยังรูยังกลมๆอยู่นะคะ
นี่กล้องมานี่กล้องมานี่กล้อง เนี่ยเราดูง่ายๆเลยรูตรงเนี้ย คือสภาพมันจะไม่ไม่แบบ เหมือนเดิมอย่างนี้แน่นอนถ้าโดนชนมาใช่ไหมถ้าโดนชนมาเงี้ย
ใช่ นะคะ
อันนี้ก็คือแบบมาจากโรงงานเลยนะครับผมท่านผู้ชมนะ
ได้อันนี้
กลมๆโดนชนมามันจะไม่กลม
ใช่
อ่า ใส่สัมภาระได้เยอะแน่นอนนะคะไม่ต้องห่วงนะสำหรับคันนี้นะคะกับเจ้า City นะคะ
อ่า บางคนนะแล้วก็ <coughs> ตรงนี้ประมาณนี้ไปดูข้างใน
ได้มาดูข้างใน
ไปดูข้างในแล้วจะพาไปดู กระโปรงหน้าด้วยเครื่องยนต์มา
มาเลยมาถึงข้างในกัน
โอ้โห
นี่เลยคันนี้อย่างที่บอกคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ
ใช่แล้ว ระบบห้าเกียร์
ค่ะ
นะครับ
ก็คอนโซลหน้า
ฟังก์ชัน ต่างๆ
จ้า
โอ้คอนโซลนี่ใหญ่มากเลยนะ
ค่ะ
ก็คือวางพวกสัมภาระ วางกระเป๋าเดินทางอย่างได้ <laughs> แต่ก็ไม่แนะนำนะฮะเพราะว่ามันจะ
ใช่ บดบัง
บดบังในการมองเห็นข้างหน้าเรานะ เราไปไว้ข้างหลังดีกว่าเพราะว่าข้างหลังก็ใหญ่มาก
เอาไว้ข้างหลังเอาไว้ข้างหลังกว้างขวางแล้วข้างหลังให้มากว้างแล้วนะคะ
อ่า ตรงนี้
แอร์ตัวนี้เป็นแบบ manual นะคะปรับหมุน
ครับ
ปกตินะคะแอร์ยังเย็นนะจ๊ะไม่ต้องกลัวเรื่องแอร์จะไม่เย็นนะคะ
อืม โอ้โห ดูดูจากทรงผมเจ๊อังได้เลยนะฮะ
เปิดเวิงเวิงอยู่นี่แหละ <laughs> เออนะคะ
เออ นะครับผม แล้วก็เท่านั้นยังไม่พอยังเข็มไม้นะครับ
อ่ะ ไม่ จ้า
อย่าลืมว่ารถคันนี้ปีสองพันสิบนะฮะเข็มไม้แค่แสน
จ้ะ แสนกับอีกแปดพัน
แปดพัน ใช่แล้ว
นะ
ใช่ไหม
ใช่
อ่าแสนแปดพันนะครับถือว่าวิ่งน้อยมากนะฮะเป็นรถแบบ
ค่ะ
รถครอบครัวเลย
ใช
นะครั่บ นะ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์
อ่ะ
เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม อ่าระบบก็ทั่วไปเลย
ค่ะ
นะฮะ
ขับสบายหายห่วงแน่นอนสำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมกับเบาะผ้าแบบนุ่มๆมาให้เลย
ใช่แล้ว ข้างหลังก็กว้างนะฮะเพราะว่าข้างหลัง
กว้างๆค่ะ
ผมสังเกตนะรถเก๋งอย่างเงี้ย
อ่ะ
บางคนเขาจะเอาหมอนทองไปไว้ข้างหลังนะ ไปใส่ข้างหลัง
หมอนทองทุเรียนอะนะ
ไป หมอนทองไอ้ที่เขาหิ้วตามงานแต่งอะนะ
หมอนเหมือนอะไรนะแถวบ้านเรียกหมอนมะยมอะไรเลยนะ
อ่าอ่าหมอนเงินหมอนทองใครจะเอาทุเรียนมาไว้ในรถบ้าหรือเปล่ามันก็กลิ่นเหม็น
เอาก็เห็นบอกหมอนทอง
เออคนละหมอนทองนี่นะอีกหนึ่งมุก
เออนะ อ่ะส่วนมากก็ถ้าเป็นผู้หญิงหน่อยก็จะวางพวกตุ๊กตาอะไรประมาณนี้นะคะ
ใช่ ที่ผมเห็นเยอะๆอะนะอืม
อ่า แล้วแล้วบางทีอาจจะเอาผ้าห่มมาไว้ในรถด้วยเพราะว่าแอร์เราเย็นมาก
ตอนนี้นั่งหนาว
<laughs> เริ่มหนาวแล้วตอนนี้นะคะ
หนาวมากโอเค
นะ
โอเค
ก็จะข้างในก็จะประมาณนี้นะคะยังดูโอเค กับรถราคา
อันนี้ อันนี้ไม่พอ
ประมาณนี้
พี่น้องอย่าลืมว่าคนไทยเราอะมีความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับ
เกี่ยวกับ
ไสยศาสตร์
จ้ะ
เราแถมยันมาให้ครับผม <laughs> นี่
เจอมาแล้ว
เราแถมยันมาให้ด้วย เจอมาแล้วนะอย่าลืม
นะคะแม่ย่านางดีคันนี้
หลวงพ่อปก
นะคะ
อ่าหลวงพ่อปกป้องแน่นอน อันนี้เราไปดูเครื่องยนต์ดีกว่าพี่อัง
จ้า
เปิดข้างหน้ารถหน่อย อ่า ไปดูเครื่องยนต์
เปิดเครื่องกันให้ดู เปิดข้างในตับไตไส้พุงให้ดูเลย
นี่เลย
นี่นะคะ แน่นอนคันนี้กับเครื่องยนต์ iVTEC
ใช่
จาก Honda นะคะ
อ่ะคือ
แน่น
ต้องบอกเลยว่าเครื่องพวกเราเอี่ยมมาก
ๆ ค่ะ
พนักงานขัดถูเช็ดทุกวัน เอี่ยมอย่างแน่นอน
จ้ะ
แล้วก็ของเหลวทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำมันเครื่องพวกสารหล่อหล่อเย็นอะไรต่างๆ
เปลี่ยนถ่ายให้แล้ว
หรือว่าจะเป็นแบตเตอรี่
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เราเปลี่ยนถ่ายให้อยู่ตลอด แล้วก็ตรวจเช็คทุกคันก่อนจะส่งถึงมือลูกค้าทุกคันอย่างแน่นอน
ก่อน รับรถแน่นอน
ใช่แล้วนะครับ ก็คุณสมบัติหรือว่าออปชั่นต่างๆ กับคันนี้ก็จะประมาณนี้
ใช่
นะครับ อย่าลืมแล้วกันประวัติ
ใช่
ฟรีดาวน์
ใช่
นะครับผ่อน
ผ่อนเพียงแค่ หกพัน
ห้าร้อยเอ้ยหกพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด บาท
ใช่นะคะกับ
หกสิบเดือน
งวดนะ
หกสิบงวดนั่นแหละ
สำหรับใครที่สนใจนะคะ ฝากเบอร์ติดต่อไว้เลยละกันนะคะกับเบอร์โชว์รูมเนาะ
ครับ อ่า
ศูนย์เก้าเจ็ด ค่ะ สี่สองสาม หกห้าห้าหก ค่ะ
ใช่แล้วกับอ่ารถมือสองนะครับ สมชายคาร์เซ็นเตอร์ชลบุรีนะครับ
ใช่
เป็นเพจใน Facebook และก็ YouTube
ค่ะ
ชื่อเดียวกันเลย อย่าลืมเข้าไปกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe นะฮะ ให้กับช่องทางของพวกเราด้วยในทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube
ใช่
นะสำหรับพวกวันนี้พวกเราทั้งสองคนทั้งสองท่านนะ <laughs> สำหรับผมทอฟฟี่ประมาณกั้งนะ
นะคะ แล้วก็หนูอังเด็กซีดนะคะ
คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ไว้ก่อน
ใช่
แล้วรอบต่อไปคลิปหน้าเราจะไปเป็นรถคันไหน พาไปดูรถคันไหนของโชว์รูมเรา
ใช่ ค่ะ
แล้วค่อยมาติดตามกันแล้วกันนะครับ วันนี้พวกเราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายแจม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